สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไฟเลี้ยว ที่ ความไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างกันนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ เห็นเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ขออภัย ขั้นแรกเราต้องแกะไฟที่แก้มก่อนนะครับ แกะวิธีแกะไฟแก้มก็ เนี่ยครับ มีหน้ากับหลังเรา งัดตรงด้านหน้านี้ครับ นี่ครับ <laughs> แค่นี้ก็หลุดออกมาแล้วครับ สบายมาก ตอนใส่เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปก่อนแล้วก็ ตบ ตรงนี้เบาๆโป๊ะเข้าไปก็เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จ้ำสายไฟจากตรงนี้นะครับ จ้ำจากตรงนี้มาต่อมา แย่สายเข้าไปข้างในแล้วก็ ไล่มาออกนี้ครับ เดี๋ยวต้องถอด ที่กระจกเลยครับผม นี่นะครับกระจก รุ่น CRV Gen 2 เดี๋ยวเราแกะที่ตรงนี้ครับ แกะออกมาแล้วก็ ต่อสายครับ รุ่นอื่นก็น่าจะคล้ายๆกันประมาณนี้ครับผม ก็ลองดูครับ ครับเดี๋ยวเราต้องถอดกระจกออกมานะครับ เพื่อจะเอาสายที่เราต่อใหม่พ่วงกับ แก้มเพชรนี้ครับ เข้าไปข้างในแล้วก็ ต่อออกมาเข้ากระจกมา แล้วก็ปะ ติดกระจกติดไฟเลี้ยวใหม่เข้าไปประมาณแถวๆประมาณนี้ครับผม แล้วเราต้องมาแกะที่ข้างในนี้ครับ เพื่อถอดกระจกออกแล้วก็ต่อสายออกไปกันครับ นี่นะครับเรา พับกระจกไม่ใช่พับกระจกครับปรับกระจกให้มัน เอียงไปด้านซ้ายสุด หรือด้านขวาสุดก็ไม่ทราบครับ ให้มันเอียงไปด้านนี้ครับ ด้านที่เห็นอยู่นะครับ สุด แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสายไฟ เข้าไปทางช่องนี้ แล้วก็จะไปออก ไปออกนั่นนะครับ เห็นรูป่ะครับนั่นน่ะ รูแสงนั่นนะครับผม แล้วเราก็จะเอาสายไฟไปแย่ไปออกด้านนั้นครับ กล้องไม่โฟกัส นั่นนะครับ รูแสงนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จะต่อเข้าไปด้านในนี้ครับ ขออภัยกล้องไม่โฟกัส ต่อเข้าไปด้านในตัวรถตัวถังรถ แล้วก็ไปออกที่แก้มนั้นเพื่อจะไปจ้ำกันครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับสายไฟก็จะมาออกด้านนี้ครับ อันนี้เราเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับ เราใช้สว่าน ดอกเล็กมาเจาะรูตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยว เพื่อมันจะซ่อนสายไฟได้ แบบว่าสวยงามเหมือนโรงงานเขาทำมาครับผม ใช้สว่านดอกเล็กๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราตอนเราเอา ไฟเลี้ยวปะมันก็จะทับรูไปอยู่แล้วครับ น้ำก็ไม่เข้าครับ ถึงเข้าก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันก็จะมาไหลออก ด้านนี้อยู่แล้วครับผม จะดูกันครับ นี่นะครับเราเจาะตรงนี้แล้วก็เอาออกมา แล้วก็ร้อยไปออกด้านนี้ครับ เพื่อจะร้อยเข้าไปด้านในคอนโซลแล้วก็ไปจ้ำกับไฟแก้มเพชรนั่นครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับเราเอา สาย ทะลุเข้ามา ด้านในกระจกแล้วก็เราก็มาออกทางเดียวกันเนี่ยครับผม ก็ทะลุออกมาออกทางเดียวกันนะครับ แล้วก็ มาออกตรงนี้ครับ อันนี้ออกไปทางนี้เดี๋ยวเราก็ เอามานี้ครับเดี๋ยวเราเอาเข้าไปในทางนี่นะครับ เราจำเข้าไปที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ไฟก็ติดแล้วครับผม เดี๋ยวก็ติดตั้งที่กระจกแล้วก็ ลอง ดูความสวยงามความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งครับ วิธีใส่ก็เอา ด้านนี้เข้าไปก่อนครับ ด้านท้ายครับ เอาถ้าผิดขออภัย นี่แหละจำไว้นะครับ ด้านนี้อยู่ท้าย ก็ยัดเข้าไปครับ แล้วก็ กดด้านหน้าครับโป๊ะแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ไฟแก้มเพชร เรียบร้อยครับ นี่นะครับกาวสองหน้านี้มัน ไม่แข็งแรงครับกาวห่วยๆอย่างนี้เดี๋ยวเรา ลอกออกก็เดี๋ยวเรา นี่ครับดู <laughs> ไม่ได้เหนียวอะไรครับแตะปะไว้สัก 4-5 วันก็หลุดเดี๋ยวเราลอกออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นซิลิโคนครับผม ซิลิโคนจะแข็งแรงทนกว่าได้เป็นปีหลายปีครับ วางก่อนครับ ประมาณนี้ก่อนครับ เป็นครับ ซิลิโคนมันจะเลอะก็อย่าเพิ่งไปสนใจครับเดี๋ยวเราค่อย มาแก้ไขตอนหลังครับ แล้วก็ ปะเสร็จแล้วก็ใช้สกอตเทปนะครับ ช่วยพยุงไว้ครับเพราะระหว่างที่ซิลิโคนยังไม่แห้งครับ เราก็จะใช้สกอตเทปช่วยพยุงกันไว้ครับ เพราะว่ามันมีความโค้งเลยครับ มันก็จะ ปะยาก ซิลิโคนมันจะเลอะเทอะก็ปล่อยมันไปก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งเอาทีหลังครับ มัน แต่งต่อตกแต่งตอนนี้ยังไม่ได้ครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นช่วงโค้งมันมีแรง ต้านเยอะครับ เราก็ต้องใช้สกอตเทปอีกอันหนึ่ง มาช่วยไว้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งข้างครับผม <laughs> มืดค่ำพอดีก็ ค่อยต่อพรุ่งนี้แล้วกันครับ เราก็ต้องใช้สกอตเทป ปะเพื่อพยุงไว้ก่อนครับ รอให้ซิลิโคนมันแห้งพรุ่งนี้แล้วค่อยมาแกะออกครับผม ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยครับ ช่องช่างเทคนิคปิโตรเลียม DIY ครับผม ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูผลงานที่เมื่อวานเราทำไว้ครับ ลอกสกอตเทปที่ ปะช่วยพยุงไว้ครับ ระหว่างรอ ซิลิโคนแห้งครับ เรียบร้อยครับ ซิลิโคนแข็งแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ ใช้นิ้ว แกะซิลิโคนส่วนเกินที่เลอะเทอะนี้ออกครับ นี่นะครับก็แกะ ใช้มือใช้เล็บ แกะเอาซิลิโคนส่วนเกินออกก็จะได้ประมาณนี้ครับ เอาตาช้างหยอดตามร่องๆนะครับ เพราะว่า ให้มันช่วยกันครับ ระหว่างให้มันช่วยกันระหว่างซิลิโคน กับกาวช้างครับ ให้มันช่วยกันดูดครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ แต่พอดีข้างขวา ยังเพิ่งทำเสร็จครับยังไม่ได้ลอกสกอตเทปออกครับ ข้างซ้ายเรียบร้อยแล้วครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ลองดูลองทำกันครับ ฝากติดตามรับชมกันด้วยครับ ช่องช่างเทคนิคปิโตรเลียม DIY ครับผม